ถ้าของแรกอะ
สวัสดีครับ
ล่มถาวร
อ้าวแล้วกู
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ใครอ่ะ
เขาเขาขอเข้ามา
น้องมาเป็นภาระนะ
สวัสดีครับลุง
มีเพื่อนเนี่ยมีเพื่อน
สวัสดีครับลุง
เป็นน้อง
สวัสดีครับปู่ สวัสดีครับน้า
สวัสดี
ตึ้งๆสวัสดีคนที่ลองเข้ามาครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าตั้งค่าของแอปที่ผมแจกไปเลยนะ ส่วนลิงก์นี่จะอยู่ใต้คลิปนะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วอ่ะนั่นก็คือหน้าที่เราเปิดแอปแรกให้เรากดตกลงนะ แล้วกดอนุญาตครับ แล้วเราไปตรงที่ขวาล่างนะ มันจะเห็นเหมือนรูปเฟืองให้เรากดหนึ่งครั้ง แล้วมันจะเขียนว่าอัดเสียง โอเค แล้วเราก็กดเลือก อัดเสียงภายในและไมโครโฟนนะครับ มันจะใช้ได้ตั้งแต่ Android สิบ ขึ้นไปนะ พอกดนี้เสร็จ ก็เป็นอันว่าเราก็สามารถอัดเสียงเพื่อนแล้วก็เสียงไมค์ที่เราพูดได้ แล้วก็เสียงในเกมด้วยนะ ตามที่ปกคลิปบอกเลย ส่วนที่เหลือจะเป็นการปรับภาพนะให้เราปรับตามที่เรา ชอบเลยสำหรับใครที่ดูมาถึงเนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you again ครับ